สวัสดีครับ ผมบอสนะครับ จากร้านวิมลท่าแพเชียงใหม่นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแบบเอ่อเราใส่นาฬิกากันทำไมนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็น ข้อข้อหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมอยากทำมากนะครับ แล้วรู้สึกว่าแบบถ้าเกิดเรามีคนที่รู้สึกแบบเดียวกันเนี่ย ผมว่ามันก็น่าจะดีนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้จบนะ ก็อยากให้เพื่อนๆช่วยแสดงความคิดเห็นนิดนึงว่าแบบเพื่อนๆรู้สึกกับพวกนาฬิกาอย่างเงี้ยยังไง เพราะผมเชื่อว่าคนที่เข้ามาดูคลิปเนี้ยเห็นหัวข้อนี้ปุ๊บเนี่ยมันต้องเป็นคนที่ อย่างอย่างแรกเลยคือมีใจรักเรื่องนาฬิกานะครับ อ่ะเริ่มแรกเลยนะครับ ผมขอเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมก่อนนะครับ อย่างนาฬิกาที่ผมใส่เนี่ยอย่างที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Seiko นะครับ ซึ่งก็มันเป็นแบรนด์ตลาดนี่แหละ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวกัปตันวิลลาดซึ่งผมเคยรีวิวไปละ ตัวนี้ที่ผมเลือกเรือนนี้มาใส่เนี่ย ผมไม่ได้มี feeling แค่อยากมองเวลาในชีวิตประจำวันนะครับ แต่ผมชื่นชอบในคอนเซปต์ตัวเรือนนะครับ การออกแบบหน้าปัดที่เป็นโทนสีเขียวนะครับ เวลาผมใส่เรือนเนี้ย วันไหนที่ผมใส่นะ ผมจะมีความรู้สึกแบบ เออ วันนั้นอ่ะมันจะต้องเป็นวันที่แบบ เออ ต้องขายของได้เยอะแน่นอน อันนี้คือ feeling ส่วนตัวของผมนะ เพราะว่าผมเชื่อว่าสีเขียวเนี่ยมันเป็นสีที่แบบ อ่า ถูกกับ อ่า การค้าขายนะครับ อันนี้ความเชื่อส่วนตัวของผมนะ แล้วก็ในหลายๆอย่างเนี่ยผมรู้สึกว่าสีเขียวเนี่ยมันให้ feeling ที่แบบอุดมสมบูรณ์นะครับ เวลาเราทำการทำงานหรือว่ามีอะไรที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมักจะได้มาเต็มๆ อันนี้คือ feeling ของผมกับนาฬิกาเรือนนี้นะ หลายคนจะมี feeling ที่ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะครับ แล้วก็เรือนนี้อย่างนึงก็คือว่าหน้าตารูปร่างหน้าตาของเขาเนี่ยมันเป็นออกแนวแบบ อ่าไม่ค่อยอิงแฟชั่นเท่าไหร่ มันอาจจะเป็นแนวสปอร์ตที่เหมาะกับสายลุยนะครับ แต่ผมมาเปลี่ยนเป็นสายแบบสายผ้านะครับ ก็เป็นโทนสีเขียวเช่นเดียวกันนะครับ ก็ให้ feeling แบบเดียวกัน เรือนนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นนาฬิกาเรือนหนึ่งที่ผมใส่คุ้มนะ คุ้มในที่นี้ไม่ใช่ว่าซื้อมาแล้วมองเวลาแล้วก็แค่นั้นก็คุ้ม แต่ว่ามันเป็น feeling ที่แบบเอ่อผมรู้สึกว่าวันนั้นอ่ะมันมันมันมีอะไรเกิดขึ้นมากมาย มันทำให้คือส่วนหนึ่งอ่ะมันเกิดจากนาฬิกาเรือนนี้แหละนะครับ อันนี้คือความรู้สึกของคนใส่นาฬิกานะครับสำหรับเรือนนี้ จริงๆอ่ะมันก็จะมีอยู่ในหลายๆรูปแบบนะครับ อย่างเช่นถ้าเราเห็นกันบ่อยๆนะครับ อย่างเรือนนี้นะครับ อย่างตัวเนี้ยถ้าเราพูดถึงในเรื่องของราคาเนี่ย เรือนเนี้ยราคาป้าย หกพัน ลดแล้วก็เหลือประมาณ สามพัน กว่าๆ สี่พัน ถามว่ามันมี feeling แบบนั้นไหม จริงๆมันก็แล้วแต่คนจะใส่ อย่างเรือนเนี้ยมันเป็นนาฬิกาอัตโนมัติที่ดูค่อนข้างวินเทจดูเก่า นะครับ การใส่เนี่ยมันอาจจะไม่ได้แค่มองเวลาอย่างเดียว แต่คนที่เลือกนาฬิกาเรือนนี้อาจจะมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยวันนี้เราอยากได้นาฬิกาอะไรที่มันออกแนวดูแบบคลาสสิกหน่อยนึง feeling ของตอนนั้นก็อาจจะเป็นแบบประมาณว่าแบบต้องการอะไรที่มันย้อนยุคอยากย้อนวันวานในเรื่องเก่าๆ หรือว่าอาจจะชื่นชอบใน feeling ของสไตล์ เก่าๆหน่อยนึงอย่างเงี้ยเรือนนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์สำหรับวันนั้นของเพื่อนๆอย่างเงี้ยซึ่งเอาจริงๆอ่ะมันไม่ใช่เครื่องมองเวลานะถ้าเอา เอาที่ผมรู้สึกนะ มันเป็นหมายถึงว่ามันเป็นการบ่งบอกอารมณ์ความรู้สึกของของเราในแต่ละวันได้เลยนะครับ หมายถึงว่าการเลือกใส่นาฬิกาอย่างเงี้ย อย่างตัวเนี้ยผมก็จากเดิมๆเนี่ยเอามาปรับเป็นสายเป็นสายแบบ อ่าแบบรุ่นเก่าหน่อยนึงนะครับ ที่ผมเคยรีวิวไปแล้วล่ะนะครับ ตัวนี้ก็ให้ feeling ที่มันโอเคมากนะครับ บอกเลยใครที่แบบชื่นชอบในแนวคลาสสิกแบบเนี้ยเพราะว่าเรือนเนี้ยกับกับวันนั้นของเพื่อนๆเนี่ยผมบอกเลยว่าจะรู้สึกดีมากนะครับ เหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นนาฬิการูปแบบไหนอ่ะอย่างผมยกตัวนี้มานะครับ ตัวเนี้ย Mido Ocean Star จี เอ็ม ที โดยส่วนตัวหรือว่าในส่วนของตัวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยอย่างตัวรุ่นเนี้ย คือเอาจริงๆมันเป็นนาฬิกาดำน้ำเลยนะครับ แต่มันมีดำน้ำแบบไหนบ้างล่ะที่ทำออกมาเป็นสายผ้า ซึ่งถ้าเกิดเราเอาไปใช้งานในเรื่องของการลุยจริงๆเนี่ยผมบอกเลยว่า รุ่นนี้จะไม่ได้เกิดขึ้นมานะครับ มันต้องเป็นพวกสายสแตนเลสหรือว่าเป็นสายยางแน่นอน แต่รุ่นนี้มาเป็นสายผ้า คือแล้วก็ feeling ของตัวหน้าปัดเนี่ยมัน feeling ของแบบนาฬิกา luxury ชัดๆอ่ะไม่ว่าจะเป็นตัวขอบที่เป็นเซรามิก ตัวชุดเข็ม จี เอ็ม ที ที่เป็นออกแบบสีน้ำเงินออกออกแบบ น้ำเงินแบบหรูๆหน่อยนะครับ แล้วตัวกระจก sapphire ที่แบบใสเวอร์ๆนะครับ กับตัวเรือน case size ที่อยู่ประมาณ สี่สิบสาม มิลอย่างเงี้ย ผมว่าเรือนนี้มันไม่ใช่นาฬิกาดำน้ำเลยนะครับ feeling ของเรือนนี้นะ ผมดู feeling ของเรือนนี้เนี่ย ถ้าผมเลือกเรือนนี้ใส่เนี่ย ผมก็จะมี feeling ประมาณว่าอ่ามันอาจจะเป็น อุปกรณ์หรือว่าเป็นแบบ accessory ชิ้นหนึ่งที่บอกว่าเราอ่ะมีความที่แบบมีความที่แบบเป็นความพรีเมียมนิดนึง รู้สึกว่าแบบเออชอบอะไรที่มันมีความมันวาว หรือว่าอาจจะมีความที่แบบ เน้นแบบเรียบๆหรูๆหน่อยนึงนะครับเรือนนี้มันจะออกมาอารมณ์ประมาณนั้น ถามว่าเข็ม จี เอ็ม ที อย่างอยู่ในเรือนนี้มันมี การใช้งานที่ได้จริงๆไหมคือมันทำได้จริงหมดทุกอย่าง แต่ถามว่าเราจะเอาไปใช้งานจริงๆ โดยส่วนใหญ่คนที่ซื้อไปผมว่าน้อย นะครับเขาก็เลยอยากตั้งมาให้เป็นแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราใช้งานเต็มรูปแบบของนาฬิกาฟังก์ชันของนาฬิกาที่มันถูกถือกำเนิดขึ้นมาเนี่ยผมรับรองว่านาฬิกาเรือนนั้นก็คือใช้งานได้อย่างคุ้มค่าแหละ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วคือมันก็คือความความที่เรามีอารมณ์ความรู้สึกกับนาฬิกาเรือนนั้นๆนะครับ อย่างเรือนเนี้ยลูกค้าหลายคนของผมเนี่ยก็ซื้อไปแบบใส่ออกงานนะครับ ใส่แบบเป็นนาฬิกาออกแนวสปอร์ตนะครับ ใส่กับกางเกงขาสั้นบ้างกางเกงยีนบ้างนะครับ feeling ของการแต่งตัวของอารมณ์ของเราในวันนั้นมันก็อาจจะปรับเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็อย่างยกตัวอย่างเช่นอย่างตัวแบบตัวที่เรียบๆหรูๆหน่อยก็อย่างพวก Titoni ตัวเนี้ย Master Series อย่างเงี้ย ตัวนี้คือ feeling แบบมาในรูปแบบของนาฬิกาคลาสสิกสายหรูแบบเต็มรูปแบบมากๆนะครับ ซึ่งเรือนนี้อารมณ์ความรู้สึกของเรือนนี้มันก็ feeling แบบ ยังไงอะสายหนังนะครับ ใส่กับเสื้อสูทนะครับ คือมันต้องปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา ซึ่งกล้ารับประกันได้เลยว่าใครที่มีอารมณ์ความรู้สึกหรือว่ามีความชื่นชอบเกี่ยวกับนาฬิกาในแบรนด์ไหนรุ่นไหนเนี่ยก็จะอินกับเนื้อเรื่องนั้นๆนะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยเราก็อาจจะไม่จำเป็นต้องไปอินกับเขาแบบมากๆ อย่างเช่นนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ตัว Luminox ตัวนี้นะครับ nine one one นะครับ ซึ่งถ้าเป็น feeling ความรู้สึกของนาฬิกาเรือนนี้ที่มันถือกำเนิดขึ้นมา มันก็อาจจะเป็นแบบว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่ ที่ไม่ค่อยดีนะครับ เกี่ยวกับการก่อการร้ายอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งนาฬิกาเรือนนี้ถือกำเนิดขึ้นมาแบบ มันมี feeling ของนาฬิกาทางการทหารของอเมริกาเขา แล้วก็เขาอยากระลึกถึงในเหตุการณ์นั้น เขาก็เลยทำนาฬิการุ่นนี้ออกมาในจำนวนจำกัดนะครับ ถ้าเกิดเป็น คนที่ชื่นชอบในเกี่ยวกับพวก นาวิกโยธิน หรือว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับทหารทางฝั่งทางยุโรป หรือว่าอาจจะเป็นพวกหน่วยซิลอะไรอย่างเงี้ย หรือว่ามีความอินในในในการทหารเนี่ย เรือนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งในเรือที่เขามีติดไว้ แล้วก็บางครั้งเนี่ยเขาอาจจะหยิบมาใส่บ้าง ซึ่งเอาจริงๆก็คือมันเป็นนาฬิกาใช้ถ่าน ถ้าเราจะเอามาดูเวลาจริงๆเนี่ย มันก็ดูได้ แต่หลักแล้วเนี่ย การดูเวลาที่เราซื้อนาฬิกาเรือนนั้นๆเนี่ย ผมว่ามันมีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแหละ ส่วน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันคือความรู้สึกล้วนๆที่เราชื่นชอบนาฬิกาเรือนนั้นนะครับ แล้วก็ feeling อยู่บนข้อมือล้วนๆนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ถ้าผมยังไม่ได้เข้ามาดูแลแบบร้านอย่างเต็มรูปแบบเนี่ย ผมจะไม่มีความรู้สึกแบบนี้เลยนะครับ ถ้าย้อนกลับไปในสมัยก่อนเนี่ย ตอนที่ผมยังเรียนจบใหม่ๆเนาะ ผมเรียนจบภาษาจีนนะครับ แล้วก็ มี feeling ว่าแบบนาฬิกาเนี่ยมันต้องมันต้องแบบ มันต้องหมดไปแน่นอน เพราะว่าเขาเล่นแบบมี smart watch กันนะครับ มีแบบนาฬิกาดูผ่านมือถืออะไรกันอย่างนี้แล้ว ซึ่งเอาจริงๆก็คือ ก็เกือบจะไม่ได้ขายนาฬิกาแล้วนะครับ ก็คือว่าจะไปเรียนแว่นนะครับ ซึ่งแว่นเนี่ยผมผมบอกด้วยความที่เห็นส่วนตัวเลยนะ ใครที่ตัดแว่นหรือว่าเปิดร้านแว่นนี้ อันนี้อันนี้ก็ก็อย่าเพิ่งโกรธกันนะครับ มันคือคือมันคือมันมี feeling ที่แบบประมาณว่าแบบอ่ามันมีกำไรดีกว่านะครับ แล้วก็ เวลาตัดไปแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยงานไม่ค่อยตีกลับนะครับกำไรเยอะกว่า แล้วก็ตัดแล้วตัดเลย แล้วก็ลูกลูกค้าที่ติดร้านไหนก็จะมาอยู่ร้านนั้นนะครับ ซึ่งแว่นเนี่ยมันมีอัตรากำไรหรือว่าในถ้าเทียบกับนาฬิกาเนี่ยโดยส่วนใหญ่นะถ้าเราย้อนกลับไปในอดีตเราจะเห็น ร้านนาฬิกาส่วนใหญ่จะมีแว่นนะครับอันอันนี้เป็นประเด็นเลยที่แบบเออมันจะมีคู่กันมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ ซึ่งผมก็เกือบไปในสายแว่นแล้วนะครับ อันนี้ก็บอกเลยว่าผมผมก็มี feeling ที่แบบเออนาฬิกา พอได้มาคลุกคลีได้มาคุยกับลูกค้าจริงๆเนี่ยผมก็มีความรู้สึกว่านาฬิกาเนี่ยมันไม่ใช่แค่การบอกเวลาแล้ว แล้วก็นาฬิกาไม่ว่าจะเป็นนาฬิการะบบถ่านหรือว่าระบบอะไรก็ตามนะครับ ถ้ามันมี story มันมีเรื่องราวมันมี branding เนี่ยผมว่านาฬิกาแบรนด์นั้นรูปแบบนั้นนะมันจะไม่มีวันตายเลย เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ใน ชีวิตประจำวันเพื่อการมองเวลานะครับ เราใส่เพื่อมันเป็นเครื่องประดับเครื่องเตือนใจ เครื่องแสดงออกถึงอารมณ์ หรือว่าอาจจะเป็นความภาคภูมิใจของเรา หรือว่าอาจจะเป็นความสำเร็จที่เรามี นะครับ อะไรหลาย ๆ อย่างที่มันเกินค่าที่ ในการมองเวลาไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เกี่ยวกับเสื้อผ้าหน้าผม หรือว่าจะเป็นแบรนด์เกี่ยวกับเครื่องประดับเนี่ยเขาถึงโตได้เรื่อยๆนะครับ รวมถึงนาฬิกาด้วยก็โตได้เรื่อยๆนะครับ บอกเลยว่าถ้าใครอยู่ในสายนาฬิกาเนี่ย อย่างแบรนด์หรูเนี่ยบางเรือนเนี่ยซื้อไม่ได้นะครับ ซื้อไม่ได้เลยนะครับ มีเงินก็ยังซื้อไม่ได้นะครับ รอกันนานจริงๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดใน feeling ของคนขายอย่างผมนะ ซึ่งก็ออกตัวก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในความรู้สึกของผมโดยเฉพาะนะครับ ไม่ได้ไม่ได้อิงคนอื่นนะครับ นี่เป็นความเห็นส่วนตัวล้วนๆนะ ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้ผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะมีฟีลลิ่งเหมือนกัน ยังไงลองแบบแสดงความเห็นกันดูนะว่าเพื่อนๆคิดยังไงกับนาฬิกา แล้วก็ทำไมเพื่อนๆถึงซื้อนาฬิกากันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ใครที่แบบอาจจะยังไม่คุ้นเคยกับนาฬิกาในหลายๆแบรนด์อย่างเงี้ยอาจจะ มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ยังไงก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ หวังว่าใครที่ฟังจบน่าจะรู้สึกอินเกี่ยวกับนาฬิกามากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ท้ายที่สุดนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ ใครอยากสั่งซื้อนาฬิกากับทั้งผมก็ยินดีนะครับ ก็วันนี้ก็สวัสดีครับผม